ตอนที่นั่งสมาธินี่นะ พอนั่งสมาธิเนี่ย ก็จะรับรู้ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็รับรู้ไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็รับรู้ไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย หยาบเทวดา ที่อยู่ในจักรวาลเทวดา แล้วก็รับรู้ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย ละเอียด ของกายเทวดาที่อยู่ในจักรวาลเทวดา แล้วก็รับรู้ไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย รูปภพ แล้วก็รับรู้ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกายรูปภพ ละเอียดที่อยู่ใน จักรวาลที่เป็นรูปภพนั่นแหละ และจากนั้นก็รับรู้ไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายอรูปภพที่อยู่ใน จักรวาลที่มีรูปภพอยู่นะฮะ แล้วก็รับรู้ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกายอรูปภพ ที่มีกายอรูปภพอยู่ในจักรวาลนั้น แล้วก็รับรู้ไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายธรรม หรือของพระธรรมกายนั่นแหละฮะ แล้วก็รับรู้ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย พระธรรมกายละเอียดซึ่งพระธรรมกายเนี่ยจะอยู่ที่ จักรวาลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีรายละเอียดในแต่ละกายรวมเป็น18กายจ้ะ การรับรู้นี่ก็จะรับรู้ไปที่ จาก กายมนุษย์หยาบเนี่ยก็จะไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายมนุษย์หยาบ แล้วก็รับรู้ไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับไป เข้าไปในแต่ละจักรวาล ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆฮะไปจนถึงจักรวาล ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นจักรวาล ที่เป็นกายที่18เลยฮะ ที่เป็นกายของพระธรรมกาย ละเอียดอะ ที่เป็นกาย กายธรรมละเอียด ที่เป็นกายธรรมละเอียด ในพระธรรมกายเนี่ย ที่มีเป็นกาย ตั้งแต่กายโคตภูบุคคล กายพระโสดาบันกายพระสกินาคามี กายพระอนาคามีแล้วก็กายพระอรหันต์ กายที่18ก็คือกายพระอรหันต์ละเอียด ซึ่งอยู่ในจักรวาล ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจ้ะ ดังนั้น ที่เขารับรู้ไปที่ศูนย์กายฐานที่7ของกายมนุษย์ละเอียดเขาก็จะผ่านเส้นทางอย่างเงี้ย เข้าไปในแต่ละจักรวาลแต่ละจักรวาลไปเรื่อยๆโดยผ่านไปที่ศูนย์กายฐานที่7ของกายที่อยู่ในแต่ละจักรวาล ของเขาเนี่ยนะ ของคนแต่ละคนเนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็ไปถึง18กายอ่ะซึ่งก็ เป็นกายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าละเอียดนั่นเอง อยู่ในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าเนี่ย จะบอกรายละเอียดไว้ ดังเป็นรายละเอียดที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชคุณพ่อธรรมชโยคุณยาอาจารย์มหารัตนบริการอาจารย์ของนกยูง ท่านได้ลงรายละเอียดไว้ ในรายละเอียดของการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ จะพูดถึง เรื่องของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าจ้ะ เพราะจากเดิมนี้ฮะ ก็จะมาพูดถึง18กายอ่ะแต่ยังไม่ได้พูดถึง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ดังนั้นการที่จะมาลงรายละเอียด เรื่องของจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าที่มี ศูนย์กลางดวงกลมปฐมโลกแรกวิสามทัพพระเดชคุณปุสุตสโลซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร BARAMI สามทัพพระเดชคุณปุสุตสโลเนี่ย เพื่อจะทำให้ได้รู้ได้ เข้าใจง่ายๆ ก็จึงสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ขึ้นจ้ะ เพื่อจะอธิบายเรื่องของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เพราะเรื่องของ18กายนั้นก็บอกไปแล้ว แต่เรื่องของ อู่มหาสมุทรบริสามทัศพระเดชคุณพระสุสโล เรื่องของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าเนี่ย ยังไม่ได้มีลงรายละเอียดไว้ โดยผู้ที่ ผู้ที่ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกมีสามท่านพระเดชคุณพุทธสโลเนี่ย พระเดชพระคุณท่านยกตัวอย่างให้ว่า คุณยายของเราเนี่ยนะ คุณยายอาจารย์มหารัตนวัชกาอาจารย์ขนยุงเนี่ยฮะ ท่านหยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆเลย ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าท่านหยุดเข้าไป ตั้ง7 วันหรือยังไงนี่นะอันนี้ไม่แน่ชัดนะจะจำไม่ได้จ้ะ ถึงได้ไปเจอจ้ะ ถึงได้ไปเจอเรื่องราวของมหาธรรมกายเจดีย์จ้ะ ก็ความหมายคือถึงได้ไปเจอว่า มีจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม มีจักรวาลของพระบรมพุทธเจ้าอยู่จ้ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึง18กายจ้ะ ก็คือ มีความละเอียดยิ่งกว่า18กายนั่นเองในความหมาย ซึ่งการจะมาถึงตรงนี้ ท่านต้องหยุดในหยุดคำว่าหยุดในหยุดของท่านนี่คือทำแบบจริงจังจริงจังเข้าไปเรื่อยๆคำว่าจริงจังจริงจังก็คือไม่ให้คลาดเคลื่อนเลยให้รับรู้แบบไม่หลุด จากการดึงดูดบ่อเกิดที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกมีสามท่านก็คือเด็บคุณหลวงปู่สุดจันทโสโลเลย ซึ่งกิเลสก็พยายามจะให้หลุดนะ พยายามจะให้หลุดพยายามจะสร้างเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์มาสารพัดรูปแบบ เพื่อไม่ให้รับรู้ จากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกมีสามท่านพระเดชคุณพระสุสโลเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นความหมายที่คุณยายท่าน ทำหยุดในหยุดหยุดในหยุด อย่างสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์ได้นะ ไป ไม่ถึงแหล่งของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมอ่ะจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าที่เราคุยกันแต่ละวันนี่แหละจ้ะ คุยกันแบบ ธรรมดาธรรมดานี่เลยเพราะอะไร เพราะท่าน พอท่านหลุดเข้าไปได้เนี่ย หมายถึงว่า กิเลสเขา ขวางไม่อยู่เนี่ย พวกเราก็เลยไปได้กันหมดเลยไงจ้ะ ขอให้หลุดหนึ่งอ่ะก็ได้หมดเลยจ้ะ ก็เด็กก็หลุดมาแล้วนี่ไง แล้วใครทำก็คือครูบาอาจารย์เราทำจ้ะ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชคุณพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญกาอาจารย์ของนกยูง ที่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกท่านบอกเป็นเรื่องของคุณยาย แต่ผู้ที่ทำหลุดแรกน่ะก็คือพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรจ้ะ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมโลกแรกมีสามทัศพระเดชคุณพระสุสโล ก็ดึงดูดบอกเกิดให้ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยรับรู้ไปที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมโลกแรกมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบริสามทัศพระเดชคุณพระสุสโลก็คือ ตำแหน่งศูนย์กลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้านี่แหละฮะ ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องของ18กายจ้ะ เรื่องของ18กายนี้ก็ เป็นเรื่องของ จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาลอรูปภพจักรวาลพรหมจักรวาลเทวดา จักรวาลมนุษย์เนี่ยที่เราแบ่งเป็นจักรวาลเนี่ยก็เพื่อ จะได้อธิบายเรื่องของ18กายนี่นะจ๊ะ แล้ว พอจักรวาลมนุษย์แล้วก็แบ่งเป็นว่า ก็หมายถึงโลกมนุษย์แล้วก็หมายถึง นรกด้วยนะโลกันด้วยนะ ซึ่งการแบ่งเนี่ยเขาก็มีหลายรูปแบบในการแบ่งนะบางทีเขาก็แบ่งว่า นิพพานภพสามโลกันอย่างเงี้ย นิพพาน ภพสาม โลกัน ในความหมายคำว่านิพพานภพสามโลกัน นิพพานก็จะหมายถึง จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภพสาม ภพสามนี่ก็จะหมายถึง อรูปภพ พรหมเทวดา มนุษย์ รวมไปถึงนรกเลย แล้วส่วนโลกันนี่ก็เป็นส่วนของโลกันออกไปอย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่า นิพพานภพสามโลกัน ก็แบ่งเพื่อจะได้ให้รู้ว่าการรับรู้ไปถึงตรงไหนแล้วแยกเป็นส่วนๆให้ชัดเจน แล้วก็ยังบอกถึงการเชื่อมโยง ของกิเลสว่าเขาทำงาน ในแต่ละความละเอียดของเขาแต่ละความเข้มข้นของเขาอะ
อืมอืม
ในแต่ละที่เขาทำได้ ในแต่ละที่ยังไง เขาก็เลยแบ่งเป็น นิพพานภพสามโลกันอย่างนี้ไงฮะ ส่วนของเราที่เราแบ่งเป็นแต่ละ แต่ละจักรวาลเนี่ยก็เพื่อให้เรา ได้รู้ถึง การเดินทาง ของ เส้นทางสายกลาง แกนกลางเส้นทางสายกลางอ่ะ ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบริสามแท่ประเด็กคุณปุสตันทสโลไง เป็นการพูดถึงทั้ง18กายแล้วก็ พูดถึง การเดินทาง ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณพระสุจันทสโรจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 3 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรนั่นเองจ้ะ แล้วตอนนี้ก็จะมีผู้ที่เขาปฏิบัติ พอปฏิบัติปุ๊บเขาก็จะ รับรู้ที่ศูนย์กายฐานที่7ของกายมนุษย์หยาบนะฮะ แต่เขาก็ไม่ไปรับรู้ที่ศูนย์กายฐานที่7ของกาย เทวดาที่อยู่ในจักรวาลของเทวดาเขาก็จะอยู่บนโลกมนุษย์นะฮะ แต่ถ้าผู้ที่เขารับรู้ไปที่ ศูนย์กายฐานที่7ของกายเทวดา เขาจะรับรู้ไปที่จักรวาลเทวดาทันทีเลย แต่เขารับรู้ ไปที่ศูนย์กายฐานที่7ของกาย พรหม เขาก็จะรับรู้ไปที่จักรวาลของพรหมทันทีเลยอย่างนี้ไง ก็แล้วแต่ว่าเขารับรู้ไปถึงตรงไหนเขาก็จะไปถึงจักรวาลนั้นๆล่ะฮะ แล้วทำไมเขาไม่ไปรับรู้ ไปที่ จักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรม ก็เพราะว่าเขา เข้าใจว่า ก็มีอยู่แค่18กายไง เขาไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้ไง เพราะว่าเขากลัวว่าจะหลุดออกจาก18กายอะ เพราะเขาเข้าใจว่า มีอยู่เท่านี้ฮะมีแค่18นี่แหละฮะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวหลุดออกไปอันตราย กิเลสเขาว่าอย่างนั้นเพราะนั้น เขาก็จะ ถูกตีกรอบโดยกิเลสอะ ให้กลัวให้กังวลไม่กล้า เขากลัวหลุดออกไปจ้ะ ว่า พอหลุดออกไปโดนจะโดนอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยเลย เนี่ยนะฮะเพราะเขาได้ไปรู้มาไง อย่างนั้นอย่างนี้ก็รู้กันมาเป็นทอดๆอ่ะ รู้ไปเรื่อยเลย ซึ่งครูบาอาจารย์ไม่ได้ว่างั้นเลย ถ้าว่าอย่างนั้นท่านว่าไปแล้วจ้ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะมา สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ทำไมอ่ะ ถ้าเป็นงั้นก็ไม่ได้มาถึงการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ฮะ ถ้าบอกว่ามีแค่18หรือว่าไม่ให้หลุดจากนี้ ก็สร้างเป็นสัญลักษณ์ของ18กายนี่แหละฮะ สัญลักษณ์ของ18กายหมายถึงอะไร ก็คือการสร้าง นิพพานภพสามโลกันแล้วแต่ว่าจะสร้างรูปแบบยังไง บางทีก็สร้างรูปแบบเป็นแบบ เป็นรูปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วแต่ ซึ่ง เนี่ยสังเกตนะบางทีก็สร้างที่บอกว่าเป็น ชั้นๆขึ้นไปอะฮะ แล้วก็บอกเขาจะบอกรายละเอียดชั้นนี้ก็แปลว่า เป็นจักรวาลนี้จักรวาลนี้ฮะ ก็อยู่ใน10ก็อยู่ในนิพพานภพสามโลกันเนี่ยแหละจ้ะ เนี่ยฮะรูปแบบของกิเลสเขามีสารพัดรูปแบบ ก็อยู่ที่ว่า จะปล่อยวางได้แค่ไหนนะฮะ เพื่อจะได้รับรู้ถึงส่วนกลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่ง เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร